ในวิชาจุลชีววิทยาน่ารู้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์บุ๊กเช่นเคยนะคะ ในวิชาจุลชีววิทยาน่ารู้นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นพาทุกท่านเนี่ยนะคะ ทั้ง นักเรียนนักศึกษาประชาชนบุคคลทั่วไป มาเรียนรู้เกี่ยวกับ บทปฏิบัติการต่างๆของจุลชีววิทยานะคะ โดยบทแรกมีความสำคัญมากนะคะ เราจะพาไปชมว่าเอ๊ะสิ่งต่างๆ หรือว่าข้อควรปฏิบัติในห้องแลบจุลชีววิทยาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เผื่อเข้าไปแล้วจะได้เตรียมตัวเตรียมใจกันให้ถูกต้องนะคะ บทปฏิบัติการที่หนึ่งคือข้อแนะนำในการใช้ห้องปฏิบัติการ จุลชีววิทยาและการใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ โอเค จุดประสงค์เนี่ยเราต้องการที่จะให้รู้จักการตรวจรับเอกสารและอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ บอกการตรวจรับเอกสารและอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการได้นะคะ รู้ข้อบังคับสำหรับนักศึกษาเพื่อความปลอดภัยเวลา จะเข้าใช้แล้วก็บอกข้อบังคับ สำหรับ นักศึกษาเพื่อความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ รู้จักการใช้กล้องจุลทรรศน์ แล้วก็สามารถใช้กล้องจุลทรรศน์ได้นะคะ รู้จักการคำนวณหาค่าต่างๆของกล้องจุลทรรศน์ แล้วก็สามารถที่จะคำนวณหาค่าต่างๆได้ รู้จักการตรวจสอบสภาพของจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก สามารถตรวจสอบสภาพของจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กได้ การตรวจรับเอกสารและอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ เราก็จะมีเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าอุปกรณ์เหล่านี้คืออะไร ลำดับแรกเลยเรามาดูห่วงเขี่ยเชื้อนะคะ ห่วงเขี่ยเชื้อมีสองแบบก็คือห่วงเขี่ยเชื้อที่เป็นปลายกลมนะคะ เรียกว่าลูปนะคะ มีลักษณะเป็นเส้นลวดที่มีปลายขดเป็นวงกลมนะคะ กับเข็มเขี่ยเชื้อเนี่ยมีลักษณะปลายเหยียดแหลมนะคะ แล้วก็มีสองแบบก็คือเข็มเข็มเขี่ยเชื้อปลายตรงกับเข็มเขี่ยเชื้อปลายงอนะคะ เข็มเขี่ยเชื้อปลายงอเนี่ยนิยมใช้ในการเพาะแล้วก็ถ่ายเชื้อรานะคะ ส่วนตะเกียงแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นตะเกียงที่ใช้แอลกอฮอล์เป็นเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็นิยมใช้ในเทคนิคปลอดเชื้อหรือว่า aseptic technique นะคะ จะมีในห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยานะคะ ส่วนตะเกียงแก๊สเนี่ยหรือว่าบุนเซนนะคะ เป็นตะเกียง ที่ใช้แก๊สหุงต้มนะคะทำให้เกิดเปลวไฟ ในห้องปฏิบัติการบางห้องเนี่ยก็จะใช้ตะเกียงแบบนี้นะคะ เป็นการใช้เพื่อทำเทคนิคปลอดเชื้อ โดยใช้เพื่อกำจัดเชื้อที่ติดอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ต่อไปหลอดอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ใช้เพื่อใส่อาหารเลี้ยงเชื้อและหลอดทดลองมีหลายชนิดนะคะ แบบที่เป็นหลอดที่เป็น screw cap เนี่ย อันนี้เป็นฝาเกลียวปิดนะคะ กับหลอดที่ปิดด้วยจุกพลาสติก plastic tube นะคะ เมื่อใส่อาหารเลี้ยงเชื้อแล้วเนี่ยเราต้องปิดปากหลอดนะคะ แล้วก็นำไปกำจัดเชื้อด้วยหม้อนึ่งความดันไอหรือว่า autoclave นะคะ ซึ่งสำหรับหลอดทดลองที่ปิดด้วยฝาเกลียวเนี่ย จะต้องปิดฝาเกลียวให้สุดก่อนแล้วก็คลายออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้อากาศเนี่ยสามารถแทรกเข้าไปได้นะคะ จานเพาะเชื้อเนี่ยหรือว่าเรียกว่า petri dish นะคะ มีลักษณะคล้ายจานทรงกระบอกแบบตื้นสองใบค่ะ สวมประกบกันสนิท โดยปกติเนี่ยทำจากแก้วหรือว่าพลาสติกที่ทนไฟนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับใส่อาหารเลี้ยงเชื้อ ชนิดแข็งนะคะทำให้มีบริเวณเนื้อที่ผิวนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยจะต้องทำให้ไปกำจัดเชื้อก่อน โดยการอบที่ ตู้อบลมร้อนอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็เก็บในกระบอกสำหรับใส่จานนี้ใส่จานเพาะเชื้อเท่านั้นนะคะ ชุดย้อมสีนะคะ คือ staining set staining เนี่ยแปลว่าให้ติดสี set ก็คือชุดเนาะ มีการแบบย้อมเดี่ยวนะคะ simple stain การย้อมแบบ Gram ก็คือ Gram stain Gram เป็นผู้คิดขึ้นมาวิธีการนี้นะคะ แล้วก็การย้อมสีทนกรด acid fast stain นะคะ แล้วก็เก็บในขวดสีชาเพื่อป้องกันแสงนะคะ เนื่องจากสารเคมีหลายชนิดเนี่ยเปลี่ยนสภาพได้ง่ายเมื่อถูกแสง อันถัดไปก็คือปิเปตนะคะ ใช้ในการถ่ายเชื้อในสภาพของเหลวหรือว่าสารละลายนะคะ ก่อนใช้งานเนี่ยเราต้องเอาไปอบที่ที่เหมือนกับ ที่อบ อะไรนะความดัน ตู้ตู้อบลมร้อนนะคะ เช่นเดียวกับ ที่อบ จานอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ แล้วก็อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง เมื่ออบเสร็จก็เก็บใส่ในกระบอกเฉพาะสำหรับใส่ปิเปตนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะไว้เก็บเชื้อ แล้วก็เก็บพวกอาหารเลี้ยงเชื้อที่ยังไม่ใช้นะคะ เก็บเซรั่ม เก็บพลาสมายาปฏิชีวนะ ส่วนตู้บ่มเชื้อเนี่ย incubator นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็มีประโยชน์ในการเพาะเลี้ยงแบคทีเรีย ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเจริญได้ดีนะคะที่อุณหภูมิต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ อ่างน้ำควบคุมอุณหภูมิหรือว่า water bath เนี่ย เราสามารถปรับอุณหภูมิตามที่ต้องการได้ แล้วก็ใช้บ่มเชื้อนะคะ บ่มเพาะเชื้อในกรณีที่เลี้ยงเชื้อในหลอดทดลองหรือในอาหารเหลวนะคะ แล้วก็ใช้ในการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อหรือว่าอุ่นอาหารเลี้ยงเชื้อก็ได้นะคะ สมมติว่าเรา นึ่ง ด้วยความดัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนี่ย ความดันที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาประมาณ สิบห้า พี เอส ไอ นะคะ แล้วพอมันเสร็จแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีเวลาที่จะเทลงในจานอาหารเลี้ยงเชื้อเราอะนะคะ เราก็ต้องเอาไปใส่ใน water bath ก่อนให้มันอุ่นๆ แล้วอาหารในนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะมาเทใส่ ใน plate หรือว่าในอย่างอื่นได้นะคะ ส่วนตู้อบลมร้อนเนี่ยนะคะคือ hot air oven เนี่ยเป็นตู้อบฆ่าเชื้อด้วยโดยใช้ความร้อนแห้งหรือว่า dry heat ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนาน สอง ชั่วโมงนะคะ เหมาะสำหรับทำลายเชื้อจาก วัตถุสิ่งของที่ทนความร้อนอย่างเช่นพวกเครื่องแก้วต่างๆเนี่ยใช้ได้นะคะ หม้อฆ่าเชื้อความดันไอหรือว่าเราเรียกว่า autoclave หรือว่า autoclave ก็ได้นะคะ ใช้ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้ทุกชนิดเลยนะคะ โดยใช้ความความความดันไอนะคะในภาชนะปิดนะคะ ที่ สิบห้า ปอนด์นะคะต่อตารางนิ้วแล้วก็อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ส่วนตู้เขี่ยเชื้อเนี่ย Biohazard Safety Cabinet เนี่ย เป็นชนิดที่เป็นแบบเป่าลมออกมานะคะในแนวบนล่างซึ่งมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน แล้วก็หากเป็นชนิดที่เป่าลมเข้าหาผู้ใช้เนี่ยห้ามใช้ในกรณีที่ทำงานกับพวกเกี่ยวกับจุลินทรีย์นะคะ กล้องจุลทรรศน์ microscope นะคะช่วยในการศึกษาเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะก็มี สาม แบบคือกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงนะคะคือ Light Microscope นะคะกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงแบบสเตอริโอนะคะก็คือ Stereoscopic Microscope นะคะแล้วก็กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน Electron Microscope นะคะ ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเราจะใช้กล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงก็คือ Light Microscope นะคะ ข้อปฏิบัติอันนี้เราต้องทราบเลยเวลาเข้าห้องจุลนะคะหนึ่งคือไม่นำอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่นะคะสวมเสื้อคลุมทุกครั้งก็คือเสื้อกาวนะคะแล้วก่อนเข้าห้องปฏิบัติการเนี่ยควรอ่านคู่มือก่อนนะคะให้เข้าใจทั้งทฤษฎีและวิธีการทดลองแล้วก็เขียนรายงานการทดลองให้ให้เขียนข้อมูลและรายงานผลด้วยปากกาส่วนการวาดรูปเนี่ยใช้ดินสอนะคะก่อนและหลังการปฏิบัติ งานเนี่ยต้องเช็ดบริเวณที่จะปฏิบัติงานด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วไม่วางไปเป็ด ห่วงเขี่ยเชื้อแล้วก็เข็มเขี่ยเชื้อบนโต๊ะปฏิบัติการนะคะต้องเผาให้ต้องเผาห่วงเขี่ยเชื้อพวกนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อปฏิบัติการเสร็จเนี่ยก็ให้เก็บเครื่องมือแล้วก็ล้างอุปกรณ์นะคะล้างมือให้สะอาดด้วยแล้วเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอย่างเช่นทำภาชนะบรรจุเชื้อแตกเนี่ยต้องแจ้งอาจารย์นะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะอาจารย์ก็ต้องไปดูแล้วก็ราดน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีจากนั้นก็นำเศษแก้วและผ้าซับเนี่ยไปนึ่งฆ่าเชื้อก่อนนะคะ นี่คือกล้องจุลทรรศน์เนาะที่เป็น light microscope นะคะข้างบนนี้คือเลนตานะคะ หรือว่าเรียกว่าเลนส์ eyepiece เนาะ อันนี้คือเลนส์วัด เลนส์วัตถุนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจานยึด เลนส์วัตถุนะคะ อันนี้เป็นแขนกล้อง ที่ยึดจับสไลด์นะคะตรงนี้ปุ่มปรับภาพมีสองแบบก็คือ ปุ่มปรับภาพละเอียดกับปุ่มปรับภาพหยาบนะคะ อันนี้คือแท่งวางสไลด์ แล้วก็เลนส์รวมแสงนะคะ อันนี้ม่านปรับแสงคือ iris diaphragm นะคะ แขนกล้องแล้วก็ปุ่มนะคะปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับความเข้มแสงนะคะ การใช้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเคลื่อนย้ายเราจะไม่ใช้มือเดียวแบกนะคะ เราต้องใช้มือซ้ายช้อนมือขวาจับตรงอาร์มค่ะ แล้ววางตัวอย่างสไลด์เนี่ยบนสไลด์ให้ด้านที่มีสีอยู่ด้านบน อันนี้พบบ่อยนะคะ เวลาที่เราสอนแลบเกี่ยวกับการย้อมสีเนี่ย เราย้อมสีอีกด้านหนึ่งของสไลด์ แต่ว่าแต่ว่าเวลานักศึกษาเนี่ยส่องแล้วอาจารย์ทำไมหาไม่เจออะไรเงี้ยสารพัดที่จะบ่นนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราต้องส่องโดยใช้หัวน้ำมัน หัวออยค่ะใส่เข้าไปแล้วก็ดูที่หัวหนึ่งร้อยนะคะ แต่ในกรณีที่เราย้อมสีด้านหนึ่งแล้วเราส่องอีกด้านหนึ่งยังไงมันก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะคะ แล้วก็เปิดม่านปรับแสงนะคะ ให้มีลำแสงผ่านเข้ามาในกล้อง แล้วหมุนจานยึดเลนวัตถุนะคะ ให้กำลังขยาย สิบเอ็กซ์ ก่อน แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ให้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ ปรับปรับปุ่มปุ่มปรับภาพหยาบ แล้วค่อยมาปรับปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทุกครั้งที่ใช้กล้องเสร็จนะคะ ให้ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็เช็ดเลนนะคะ แล้วก็เลื่อนส่วนประกอบต่างๆให้เข้าที่นะคะ แล้วก็เอาผ้าทำความสะอาดส่วนประกอบ แล้วก็นำกล้องไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะ การคำนวณนะคะ หลักการหากำลังขยายของภาพเนี่ย magnifying power นะคะกำลังขยายของภาพคำนวณได้จากกำลังขยายของภาพ เท่ากับกำลังขยายของเลนส์วัตถุนะคะ คูณกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา สมมติเลนส์วัตถุเราดูที่ หนึ่งร้อย ต้องคูณ สิบ นะคะ ก็คือเลนส์ใกล้ตา แล้วก็เป็น หนึ่งพัน นะคะ หมายความว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นภาพที่มีกำลังขยาย หนึ่งพัน เท่านะคะ ต่อไปเป็นความสามารถในการแยกรายละเอียด เขาเรียกว่า resolving power นะคะ เป็นความสามารถของเลนส์วัตถุที่สามารถแยกจุดสองจุดออกจากกันได้นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อาร์ พี นะคะ อย่างเช่น ศูนย์จุดห้า แลมดา คือความยาวของแสง N คือดัชนีหักเหของตัวกลางนะคะ ที่อยู่ระหว่างวัตถุและด้านหน้าของเลนส์วัตถุ แล้วก็เซตาเป็น หนึ่งส่วนสอง ของมุมนะคะ ของแสงที่ผ่านวัตถุได้นะคะ ส่วนค่าของความยาวคลื่นเนี่ยที่ใช้เป็นค่าคงที่นะคะ ประมาณที่ชัดที่สุดก็คือ ห้าร้อย นาโนเมตรนะคะ แล้ว N sin theta เนี่ยเป็น numerical aperture นะคะ หรือว่า เอ็น เอ เป็นค่าของช่องแสงนะคะ ถ้าตัวกลางที่แสงเนี่ยส่องผ่านระหว่างด้านหน้าของเลนค่ะวัตถุ กับกระจกปิดสไลด์ก็คืออากาศ มีดัชนีหักเห N เท่ากับ หนึ่ง ก็จะมีค่า เอ็น เอ ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะคะ ก็คำนวณตามนี้ก็คือ เราทราบ N ละว่า N มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้าหก นะคะ แล้วก็ เอ็น เอ มี หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่านะคะ ศูนย์จุดห้า lambda n sin theta ก็คือ ศูนย์จุดห้า คูณกับ ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งจุดสอง ก็ได้ สองร้อย นาโนเมตรนะคะ นั่นก็คือกล้องจุลทรรศน์นี้สามารถแยกรายละเอียดของวัตถุออกจากออกจากกันได้น้อยที่สุดเท่ากับ สองร้อย นาโนเมตรนะคะ การตรวจสอบภาพของจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กโดยใช้กล้องจุลทรรศน์เชิงประกอบแบบใช้แสง Compound Light Microscope นะคะ ก็จะมีกล้องจุลทรรศน์ มีกระดาษเช็ดเลนนะคะ มี Immersion Oil มีตัวอย่างสไลด์เซลล์ยีสต์ ตัวอย่างสไลด์แบคทีเรียย้อมสีนะคะ วิธีการทดลองเนี่ย เราก็วางสไลด์ตัวอย่างลงบนแท่นวางสไลด์ ในการศึกษาสไลด์ที่ยีสต์นะคะ เราก็ต้องดูที่กำลังขยายต่ำก่อนนะคะ โดยจับจานหมุนไปที่ สิบ เอ็กซ์ นะคะ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มปรับภาพจนไปถึง สี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ปรับปุ่มปรับภาพหยาบก่อน จากนั้นก็มาปุ่มปรับปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ สำหรับแบคทีเรียเนาะ เราต้องดูที่หัว หนึ่งร้อย อะค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆปรับกำลังขยายของมันนะคะ ก่อนที่จะหมุนเลนส์วัตถุกำลังขยาย หนึ่งร้อย อย่าลืมเติมน้ำมันนะคะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย แล้วก็ปรับปุ่มปรับภาพหยาบ แล้วก็ปรับปุ่มภาพละเอียดก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นหยดน้ำมันนะคะ จะสามารถดัชนีหักเหของมันเนี่ยสามารถทำให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ เมื่อศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เก็บ กล้องโดยให้กำลังขยายต่ำสุด อยู่ตรงตรงกลางก็คือที่ สิบ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็เช็ดเลนด้วยกระดาษเช็ดเลนนะคะ หมุนจานหมุนให้อยู่ในตำแหน่งในวัตถุต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็เอาผ้าคลุมนะคะ เก็บกล้องเข้าตู้โดยใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยช้อนตรงฐาน มือข้างหนึ่งเนี่ยจับที่แขนกล้องนะคะ การตรวจผลนะคะ ภาพตัวอย่างนี้เป็นภาพที่ถ่ายเองนะคะของ Shigella sonnei กำลังขยายต่างๆ อันนี้ที่ สี่ เอ็กซ์ นะคะ แล้วอันนี้ที่ สิบ เอ็กซ์ มันก็จะไม่ค่อยมองเห็นมากนักใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น สี่สิบ เอ็กซ์ นี่ก็เราก็ยังมองลำบาก แต่ถ้าเป็นหัวที่ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ย เราจะเห็นเป็น short dot นะคะ แกรมลบเลย เป็นแบคทีเรียแกรมลบนะคะ รูปร่างท่อน สั้นนะคะ นี่คือของ Shigella sonnei แล้วก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักศึกษาทำนะคะ ก็ลองทำดูเนาะว่าแต่ละอันมีองค์ประกอบยังไงนะคะ แล้วก็คำถามท้ายบทว่าเมื่อส่องกล้องดูภาพ จุลินทรีย์ซึ่งมีขนาดเล็กและโปร่งแสงเริ่มจากกำลังขยายต่ำนักศึกษาคิดว่านักศึกษาเป็นต้องปรับแสงเข้ากล้องให้น้อยที่สุดนักศึกษาควรปรับที่ใด ถ้าหากนักศึกษาเนี่ยปรับภาพที่กำลังขยายต่ำได้ชัดแล้ว แล้วก็ได้ทำการส่องดูภาพด้วยเลนส์กำลังขยายเพิ่มเนี่ย แต่พบว่าภาพไม่ชัดต้องทำยังไง แล้วข้อสี่ถามว่าเพราะเหตุใดจึงจำเป็นต้องใช้ immersion oil ค่ะกับเลนส์วัตถุกำลังขยาย หนึ่งร้อยนะคะอ่าเราก็มาดูเฉลยคำถามเนาะอ่าอันแรกก็คือเลนส์ใกล้ตานะคะ จานยึดเลนส์วัตถุนะอันนี้เป็นเลนส์วัตถุนะคะแล้วก็แท่นวางสไลด์เลนส์รวมแสงฐานกล้องถามถูกกันไหมเอ่ย อ่าแล้วอันนี้ก็เป็นม่านปรับแสงแขนกล้องนะคะปุ่มปิดเปิดปุ่มปรับความเข้มแสงนะคะเฉลยนะคะเมื่อเราส่องกล้องด้วยดูภาพจุลินทรีย์ซึ่งมีขนาดเล็กและโปร่งแสงเนี่ยเริ่มจากใช้กำลังขยายต่ำนักศึกษาจำเป็นต้องปรับแสงเข้ากล้องให้น้อยที่สุดนักศึกษาควรจะปรับที่ใดนะคะก็คือควรปรับความเข้มของแสงที่แหล่งกำเนิดก่อนได้แก่หลอดไฟที่ปรับความเข้มแสงได้ค่ะ ถ้าหากนักศึกษาเนี่ยปรับภาพที่กำลังขยายต่ำได้ชัดแล้วเนี่ยและได้ทำการส่องดูภาพด้วยเลนส์กำลังขยายเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่พบว่าภาพยังไม่ชัดนักศึกษาจะมีวิธีการยังไงในการปรับภาพให้ชัดก็คือ ปรับปุ่มปรับภาพหยาบก่อนจากนั้นก็ปรับปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ เพราะเหตุใดอะค่ะจึงจำเป็นต้องใช้ immersion oil นะคะที่หัวร้อยเพราะว่า ดัชนีหักเหของแสงเท่ากับแก้วนะคะที่ใช้ทำสไลด์ก็คือ หนึ่งจุดห้าสอง ส่วนอากาศเนี่ยมีดัชนีหักเหของแสงเท่ากับหนึ่งดังนั้นนะคะหากไม่ใช้น้ำมันน้ำมันเนี่ยแสงที่ผ่านสไลด์และวัตถุขึ้นมาเนี่ยจะผ่านอากาศแล้วหักเหออกนอกเลนนะคะแต่ถ้าหยดน้ำมันลงไปเนี่ยแสงที่ผ่านน้ำมันซึ่งมีดัชนีหักเหของแสงเท่ากับแก้วเนี่ยจะไม่หักเหออกไปนะคะแต่ก็จะทำให้แสงผ่านน้ำมันขึ้นไปยังเลนวัตถุได้นะคะ นี่ก็นะแล้วก็นี่เป็นบรรณานุกรมนะคะศึกษาอ่านได้เลยนะคะไม่มีข้อจำกัด ใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์บุ๊กและจุลชีววิทยาน่ารู้ขอจบ สำหรับบทปฏิบัติการแรกแต่เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าประชาชนคนทั่วไปแล้วก็นักศึกษาจะได้รับความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วไว้ติดตามชม ใน episode ถัดๆไปนะคะซึ่งเราจะสร้างสรรค์มาเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจค่ะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้